สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องออโต้คาร์แลนด์ช่องของคนรักรถยนต์รถทหารและเทคโนโลยียานพาหนะจากทั่วทุกมุมโลก ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เกี่ยวกับยานยนต์ ทหารและข่าวสารเกี่ยวกับรถรุ่นใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่องของเรานะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับยานเกราะสายพันธุ์ใหม่ที่มีชื่อว่า VT14 ซึ่งถือเป็นรถถังรุ่นใหม่ล่าสุดจากประเทศจีนที่ถูกพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็นรถถังหลักในอนาคตของกองทัพที่ต้องการความคล่องตัว เทคโนโลยีล้ำสมัยและราคาที่เข้าถึงได้ VT14 เป็นเวอร์ชั่นส่งออกของ VT4 แต่มีการอัปเกรดหอลายจุดให้เหมาะสมกับสภาพการรบในยุคใหม่ VT14 เป็นรถถังที่พัฒนาโดยบริษัทโนรินโคของจีนซึ่งมีชื่อเสียงในด้านการผลิตอาวุธยุทโธปกรณ์มานานหลายสิบปี VT14 ถูกออกแบบมาให้ตอบโจทย์กองทัพของประเทศที่ต้องการรถถังที่มีความสามารถใกล้เคียงกับรถถังรุ่นท็อปของตะวันตกอย่าง Leopard 2 อาบแรมหรือ T90 แต่ในราคาที่ถูกกว่ามากจุดเด่นของ VT14 คือระบบการควบคุมการยิงแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบ การป้องกันที่ปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์ และความสามารถในการรบกลางเมืองหรือพื้นที่ภูมิประเทศซับซ้อน ด้านเครื่องยนต์ VT14 ใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ 1,200 แรงม้าทำให้สามารถวิ่งได้เร็วถึง 70 กิโลเมตรต่อชั่วโมงบนถนนและมีความสามารถในการวิ่งข้ามพื้นที่ครุขระอย่างดีเยี่ยม ด้วยระบบช่วงล่างที่ออกแบบมาโดยเฉพาะสำหรับรองรับแรงกระแทก นอกจากนี้ยังสามารถวิ่งผ่านน้ำลึกได้โดยไม่ต้องใช้อุปกรณ์พิเศษ ตัวถังของ VT14 ทำจากเหล็กกล้าแรงสูงผสมผสานกับเกราะคอมโพสิตที่สามารถเสริมเกราะปฏิกิริยาระเบิด ERA Explosive Reactive Armor ได้เพื่อเพิ่มการป้องกันจากกระสุนเจาะเกราะและจรวดต่อต้านรถถัง ในบางเวอร์ชันอาจมีระบบป้องกันแบบ Active APS ซึ่งสามารถตรวจจับและทำลายหัวรบที่พุ่งเข้ามาก่อนจะถึงตัวถัง ทำให้การอยู่รอดในสนามรบเพิ่มสูงขึ้น ปืนใหญ่หลักของ VT14 คือปืนใหญ่ขนาด 125 มิลลิเมตร แบบลำกล้องเรียบสามารถยิงกระสุนธรรมดากระสุนเจาะเกราะและกระสุนแรงดันสูงรวมไปถึงจรวดนำวิถีที่ยิงจากลำกล้องได้อีกด้วย ระบบบรรจุกระสุนอัตโนมัติช่วยให้ลดจำนวนลูกเรือในรถถังเหลือเพียง 3 คน คือพลขับพลยิง และผู้บังคับการช่วยให้สามารถประหยัดค่าใช้จ่ายในการฝึกและปฏิบัติงานได้มากขึ้น ด้านเทคโนโลยีภายใน VT14 ใช้ระบบควบคุมการยิงอัตโนมัติพร้อมระบบตรวจจับเป้าหมายด้วยกล้องอินฟราเรดและเลเซอร์ สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน รวมถึงมีระบบการเชื่อมต่อข้อมูลแบบเครือข่ายที่สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างยานเกราะด้วยกันทำให้สามารถวางแผนการโจมตีได้แม่นยำยิ่งขึ้น ภายในห้องคนขับถูกออกแบบให้ใช้งานง่าย พร้อมหน้าจอควบคุมแบบดิจิทัลทั้งหมด คนขับสามารถควบคุมการเคลื่อนที่ ระบบการสะเทือนระบบไฟฟ้าและระบบการสื่อสารได้จากหน้าจอเดียว ทำให้การขับขี่มีความสะดวกและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ด้านการใช้งานจริง VT14 เริ่มมีการเจรจาเพื่อส่งออกไปยังหลายประเทศในแอฟริกา เอเชียตะวันออกเฉียงใต้และตะวันออกกลางด้วยคุณสมบัติที่เทียบเท่ารถถังรุ่นท็อปของโลก แต่มีราคาถูกกว่าครึ่งทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับกองทัพที่มีงบประมาณจำกัดแต่ต้องการสมรรถนะสูง ในส่วนของราคา VT14 คาดว่ามีราคาประมาณ 3.5 ล้านดอลลาร์ต่อคันหรือราวๆ 128 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับออปชันที่เลือกติดตั้ง เช่นระบบเกราะเสริมระบบป้องกันแบบ Active หรืออุปกรณ์การสื่อสารขั้นสูงซึ่งราคานี้ถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเปรียบเทียบกับรถถังตะวันตกที่มีราคาสูงกว่า 8-10 ล้านดอลลาร์ต่อคัน การที่จีนสามารถผลิตรถถังที่มีสมรรถนะใกล้เคียงกับประเทศชั้นนำในราคาที่ถูกกว่านั้น เป็นผลมาจากเทคโนโลยีที่พัฒนาในประเทศ และการผลิตแบบครบวงจรทำให้สามารถควบคุมต้นทุนได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมทั้งยังสามารถปรับแต่งให้เหมาะกับความต้องการเฉพาะของแต่ละประเทศได้อีกด้วย นอกจากนี้ยังมีข้อมูลว่า VT14 อาจพัฒนาเป็นแพลตฟอร์มพื้นฐานสำหรับการผลิตยานเกราะหลากหลายชนิดในอนาคต เช่นรถเกราะลำเลียงพลรถบัญชาการ หรือแม้แต่เวอร์ชันไร้คนขับเพื่อรองรับสนามรบอัจฉริยะที่กำลังมาถึง ในภาพรวม VT14 ถือเป็นรถถังที่ผสมผสานระหว่างเทคโนโลยีล้ำสมัย ประสิทธิภาพสูงและราคาที่จับต้องได้เหมาะสำหรับประเทศกำลังพัฒนาหรือประเทศที่ต้องการอัปเกรดยุทโธปกรณ์ให้ทันสมัยโดยไม่ต้องใช้งบประมาณมหาศาล จุดแข็งของมันคือความสามารถในการปรับแต่งตามความต้องการของลูกค้า และความพร้อมในการส่งออกที่มากกว่ารถถังจากยุโรปหรืออเมริกา สุดท้ายนี้ ถ้าคุณชอบคลิปวิเคราะห์ยานเกราะ ทหารและเทคโนโลยีใหม่ๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องออโต้คาร์แลนด์เพื่อไม่พลาดเนื้อหาที่น่าสนใจอีกมากมาย แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณที่รับชมครับ